ครับ วันนี้ลุงป้าพาเที่ยวก็ได้เดินทางมาถึง ควนนกเต้นแล้วนะครับอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง ที่พักที่เราได้จองกันไว้ ลุงป้าพาเที่ยวทริปสงกรานต์ปีนี้นะครับ ส่วนป้ากับหมูก็นั่งชิวๆกันอยู่นู่นแหละครับ ที่พักคืนนี้นะครับ ขึ้นมาบนยอดเขาเลย ภาพบรรยากาศด้านบนนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงป้าพาเที่ยวก็ได้มาพักอยู่ที่ควนนกเต้นนะครับอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง ภาพบรรยากาศหน้าห้องพักของเราครับ ลุ้นว่าตอนเช้าหมอกจะมาไหมแต่เมื่อวานนี้ เขาบอกมาเต็มเลยนะครับ แต่วันนี้ต้องรอลุ้นว่าจะมาไหม นี่ก็ ภาพที่พักของเรานะครับ นอนเต็นท์นะครับ เต็นท์ติดแอร์นะครับ ดูภายในเต็นท์ของเรานะครับ ป้ากับหมูนอนกันอยู่นะครับ ในเต็นท์นี่ภาพบรรยากาศในเต็นท์นะครับ เต็นท์ติดแอร์ด้วยนะครับ นอนได้3 คน ป้านอนดูละครน้ำเน่าอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับภายที่พักของเรา ห้องน้ำนะครับ อ่างอาบน้ำนอนอาบน้ำชมวิวภูเขาเลยครับ ครับภาพบรรยากาศภายในห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำอาบน้ำด้วยชมวิวไปด้วยพูดแล้วอยากอาบน้ำไวๆครับภาพบรรยากาศด้านบนร้านกาแฟนะครับ ที่พักของลุงป้าพาเที่ยวคืนนี้ควนนกเต้นอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง ลุ้นกันดูว่าตอนเช้าหมอกจะมาไหม ครับสองสาวนั่งรับลมชิวๆเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็น ยามเย็นๆควนนกเต้นพัทลุงนะครับคืนนี้ที่พักของลุงป้าพาเที่ยว แสงใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแสงแล้วควนนกเต้น ใกล้จะถึงเวลาเข้าห้องนอนแล้วครับ ป้าสู้ไหมป้า ป้า สู้กินอย่างเดียวเลย
กินไหม
กินอย่างเดียวเลย รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันว่าหมอกจะมาไหม